สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ เมื่อมีรถใหม่ ๆ เข้ามาอย่างนี้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับ ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับสำหรับวันนี้มาบอกโปรดีๆนะครับสำหรับท่านลูกค้าที่มีเครดิตนะครับนะฮะสำหรับรถเก๋งช่วงนี้นะครับนะฮะก็นะครับจะสิ้นเดือนนะครับ ก็จะมีโปรดีๆ อย่างเช่นฟรีดาวน์นะครับสามคันนี้ฟรีดาวน์หมดเลยนะครับนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับที่เข้าใหม่นะครับ ก็นิสสันมาร์ชนะครับฟรีดาวน์นะฮะตอนนี้ลดสุดๆเลยคือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ลูกค้ามีเครดิตฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ค่างวดประมาณอยู่ราวๆไม่เกิน สี่พัน นะครับนะครับ ค่างวดไม่เกิน สี่พัน มีเครดิตออกรถได้เลยนะครับอ่านะครับ มาดูตัวที่สองนะครับ Toyota Vios นะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ คันนี้เป็น Minor Change นะครับนะครับ ออกรถฟรีดาวน์เช่นกันนะครับ ลูกค้ามีเครดิตนะครับนะครับ ก็ฟรีดาวน์ได้เลยอยู่ที่ราคา สองแสนเจ็ดพัน นะฮะ สองแสนสองพัน หรือ สองแสนเจ็ดพัน นี่แหละนะครับ คันนี้ก็ฟรีดาวน์ค่างวดก็อยู่ประมาณไม่เกิน สี่พันห้าร้อย นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ตัว Toyota Altis นะครับ ปี สองพันแปด นะครับ คันนี้นะครับฟรีดาวน์เช่นกันนะครับ คันนี้ก็ถ้าเป็นราคาฟรีดาวน์ตอนนี้นะครับลดสุดๆเลยก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าบาทนะครับนะครับ ลูกค้ามีเครดิตฟรีดาวน์นะครับค่างวดไม่เกิน สี่พัน นะครับอ่าจะเหลือตัวไหนบ้างนะครับ ก็สนใจสอบถามมานะครับสำหรับลูกค้าที่หารถเก๋งใช้งานอยู่นะครับฟรีดาวน์ให้ทุกคันสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับ ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ คันนี้ก็ฟรีดาวน์เช่นกันนะครับผมสำหรับรถกระบะนะครับ ค่างวดก็จะอยู่ประมาณนะฮะ ห้าพันกว่าบาทนะครับผมนะครับ ขึ้นอยู่กับลูกค้ามาดูอีกทีนึงนะครับผมนะครับปี สองพันสิบสอง นะครับอ่ะเหลือตัวไหนบ้างนะครับ Sport Cruiser ก็อยู่นะครับคันนี้ก็จัดไฟแนนซ์ท้องถิ่นได้นะครับนะก็ดาวน์ประมาณ ห้า หก เจ็ดหมื่นนะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็ดาวน์ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ มีไฟแนนซ์แล้วนะครับผมมามาสอบถามมาดูได้นะครับนะคันนี้ค่างวดก็อยู่ราวๆประมาณ สี่ห้าพัน นะครับไฟแนนซ์ท้องถิ่นดอกเบี้ยมันจะสูงหน่อยนะครับ ส่วนคันนี้นะครับวีโก้ปี สองพันสิบ นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เป็นรุ่น J นะครับพวงมาลัย power แต่ว่าเป็นกระจกมือหมุนนะครับ คันนี้ก็ฟรีดาวน์เช่นกันสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับ จัดกรุงศรีนะครับผม พวกที่ฟรีดาวน์ส่วนมากจะเป็นของธนาคารกรุงศรีนะครับ แล้วก็ตัว ที เอฟ อาร์ นะครับมังกรทองคันนี้นะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับลูกค้าต้องซื้อสด โฟร์ wheel นะฮะ โฟร์ ดี เกียร์ดีเครื่องดีสภาพดีนะครับน่าใช้นะครับเครื่องเครื่องดีเลยคันนี้ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะครับเปลี่ยนของเหลวให้นะครับ สอบถามนะฮะต่อรองราคาได้นิดหน่อยนะครับ อ่ะแล้วก็ส่วนรถที่ขายไปนะครับของเราก็จะมีนะครับ รถที่ขายไปก็จะมีตัว อ่าวีโก้ตอนเดียวนะครับ ที่เป็นปี สองพันสิบ นะครับ สองพันเก้า สองพันสิบ นี่แหละนะครับ แล้วก็ตัว ดากอนแคลิบอยแล้วก็ตัวอีกคันหนึ่งเมื่อวานก็คือ วีโก้ปีห้าแปดนะครับที่เป็นสีขาวดำนะครับ ขายไปแล้วนะครับ นะครับฟรีดาวนะครับฟรีดาวรถเก๋งตอนนี้มีฟรีดาวฟรีดาวหนึ่งคันนะฟรีดาวสองคันฟรีดาวคันที่สามแล้วก็ฟรีดาวคันที่สี่แล้วก็ ตัวข้างในก็คือวีโก้นะครับสีขาวนะครับฟรีดาวเช่นกันนะครับ สนใจลูกค้ามีเครดิตแวะเวียนมาได้นะครับหารถใช้งานดีๆนะครับ อ่านะครับพร้อมจัดให้เลยนะครับสิ้นเดือนนะครับเราอาจจะมีแถมอีกเยอะแยะมากมายนะครับ มาชมได้นะครับก็คร่าวๆวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ